生命乱調。
Cat Fantasy เกมใหม่จาก BonfireGathering ของพี่โอ๊ตปราโมทเพิ่งมีอัปเดตใหม่ล่าสุดพร้อมกับคอนเทนต์สุดน่ารักที่เป็นการ collab กับ Nekopara เกม visual novel ยอดนิยมที่วางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ใน volume ที่ หนึ่ง และทยอย release ตอนต่อๆมาจนถึง volume ที่ สี่ ในปี สองพันยี่สิบ ความนิยมของเกมนี้ทำให้มีการนำเอาไปดัดแปลงเป็นอนิเมะความยาว สิบสอง ตอนในปี สองพันยี่สิบ รวมถึงการผลิตเป็นหนังสือการ์ตูนด้วยครับ ฉะนั้นการ collab ในคราวนี้จึงเป็นความพิเศษมากๆของทั้งสองเกม เพราะมันจะเป็นการมาพบกันของตัวละครหลักของทั้งสองฝั่ง เพื่อสานต่อเรื่องราวในแบบฉบับของตัวเองครับ โดยเราจะได้เห็นแง่มุมใหม่ๆของน้องแมวเหมียวที่ชื่นชอบ เอาล่ะแต่ก่อนจะพูดถึงคอนเทนต์ใหม่ ผมขออนุญาต recap ข้อมูลของทั้งสองเกมให้ตามนี้ครับ Cat Fantasy จะเป็นเรื่องราวของตัวเอกที่รับบทเป็นผู้ตรวจการ ซึ่งมีฉากหน้าเป็นผู้จัดการคาเฟ่ ก่อนหน้านั้นเราจะได้เห็นอนาคตในอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก วันข้างหน้า ในตอนที่แคตโตซิตี้กำลังถูกทำลายลง ด้วยเหตุการณ์การระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ ส่งผลทำให้เมืองแห่งนี้สลายไป ชะตากรรมของเราจึงเป็นการยับยั้งไม่ให้เกิดหายนะในครั้งนั้น เบาะแสที่ได้จะมาจากการตรวจพบความผิดปกติภายในเมืองที่เกมเรียกว่าจุดพาโทสรั่วไหล ที่ส่งผลแปรเปลี่ยนให้คนธรรมดากลายเป็น monster หุ่นเชิด แน่นอนว่ามันก็ย่อมมีตัวละครวายร้ายแฝงตัวอยู่เบื้องหลังครับ ตัวเอกในฐานะผู้ตรวจการจึงต้องเข้ามาประจำการในฐานปฏิบัติการแนวหน้า ในพิกัดที่มีการรั่วไหลของสสารพาโทสโดยเราจะมีฉากหน้าเป็นคาเฟ่ขายอาหารและก็เครื่องดื่ม ส่วนเบื้องหลังก็คือการตามหาต้นเหตุของความผิดปกติ และต่อสู้กับศัตรูฝั่งตัวร้ายไปพร้อมกัน นอกจากนั้นบริบทของเกมนี้จะเป็นโลกที่มนุษย์อยู่อาศัยร่วมกับเผ่าแมวที่มีพลังพิเศษในการต่อสู้ ระบบการเล่นจึงเป็นการนำเสนอให้ผู้เล่นได้สั่งสมตัวละครเผ่าแมวนะครับ พัฒนาตัวละคร จัดทีม และเข้าต่อสู้กับศัตรูในรูปแบบการเล่นแบบ Turn-based อาร์ พี จี โดยผู้เล่นจะต้องเลือกการ์ด skill มาเป็นคำสั่งในการออก action ของตัวละครที่เราเลือกที่พิเศษก็คือการ์ด skill จะทำการ random แล้วก็มีระบบผสมการ์ดด้วยครับ ตัวละครแต่ละคนก็จะมีทักษะในการต่อสู้ทั้งรุกและรับแตกต่างกันไป รวมไปถึง ultimate card ที่จะเป็นการเรียกใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งเกมก็จะมีฉาก cutscene เท่ๆให้ได้ดูกันด้วย
ターゲット弱点、ロックオン。
Cat Fantasy จึงทำให้เราได้สนุกไปกับระบบต่อสู้แนว Turn Based การได้สะสมตัวละครที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว และเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามครับ ตัดสลับมาในฝั่งของ Nekopara จะมาในคอนเซปต์ของสวรรค์ของแมว Cat Paradise เนื้อเรื่องของเกมนี้จะตั้งอยู่ในโลกที่มนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกับสาวแมวหรือที่เรียกกันว่าเนโกะซึ่งมนุษย์สามารถเลี้ยงพวกเธอเป็นสัตว์เลี้ยงได้ เกมจะเล่าเรื่องราวของคาโชมินาดุกิผู้เป็นทายาทของครอบครัวที่ทำขนมญี่ปุ่นมาหลายชั่วอายุคน เขาได้ย้ายออกจากบ้านเพื่อเปิดร้านขนมของตัวเองในชื่อลาโซเลระหว่างการขนของเขาพบว่ามีสาวแมวสองตัวจากบ้านเดิมของเขาแอบซ่อนมาด้วย นั่นก็คือช็อกโกล่าและก็วานิลา แม้ว่าเขาจะพยายามส่งพวกเธอกลับ แต่ทั้งสองก็อ้อนวอนให้เขาอนุญาตให้อยู่ด้วย จนสุดท้ายทั้งสามก็เลยเปิดร้านลาโซเลด้วยกัน โดยหลังจากนี้ก็จะมีตัวละครเนโกะอีกหลายคนเข้ามาพัวพันกับเรื่องราวทั้งหมดของซีรีส์ครับ ระบบการเล่นของ Nekopara จะเป็นแนว Visual Novel ที่ให้ผู้เล่นได้อ่านเนื้อเรื่องตลอดทั้งเกม โดยตัวเกมจะมีฉากจบแค่แบบเดียวครับ นั่นทำให้ผู้เล่นไม่มีตัวเลือกหรือว่าส่วนร่วมที่จะมีผลต่อฉากจบ แต่ว่าจะเน้นหนักไปที่ความฟินระหว่างการดำเนินเรื่องราวแทน โดยเฉพาะระบบการปฏิสัมพันธ์กับเหล่าเนโกะ ในโลกของเกมนี้เนโกะจะต้องสวมกระดิ่งที่ช่วยให้พวกเธอสามารถใช้ชีวิตในสังคมมนุษย์ได้ และจะต้องลงทะเบียนด้วยเอกสารทางการ เรื่องราวก็จะขับเคลื่อนด้วยประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างคาโชกับเนโกะผ่านชีวิตประจำวันที่ร้านขายขนม และก็ความท้าทายต่างๆที่พวกเขาต้องเผชิญ Nekopara จะดำเนินเรื่องราวผ่านหลายภาคเลยนะครับ แต่ละภาคก็จะเน้นความสัมพันธ์ และการพัฒนาของตัวละครที่แตกต่างกันไป โดยจะมีแก่นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว การยอมรับ ความรัก และการค้นหาที่ยืนของตัวเองในสังคม ทีนี้เกี่ยวกับการ collab กันระหว่างสองเกมเขาจะใช้ชื่อกิจกรรมนี้ว่าหวานนี้มีเหมียว เมื่อลังขนาดใหญ่ลึกลับสามใบถูกส่งมาถึงร้านเบเกอร์คาเฟ่ การเดินทางสุดหรรษาและอบอุ่นหัวใจที่ไม่คาดฝันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณผู้ชมเข้าสู่เกมนะครับ หัวข้อที่เราจะเล่นได้ก่อนใครก็คือหัวข้อการเริ่มต้นเรื่องราว เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเกมจะมีการแบ่ง chapter เอาไว้ให้ ซึ่งแต่ละ chapter จะทยอยปลดล็อกมาเรื่อยๆตลอดทั้งช่วงที่มีการจัดกิจกรรม ซึ่งเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพกว้างๆนะครับ ผมขออนุญาตหยิบเอา chapter ที่หนึ่งมาเล่าไปตามลำดับตามนี้ ตอนที่หนึ่งสาวแมวฟ้าประทาน ในวันหยุดสุดสัปดาห์ทั่วไป มีพัสดุขนาดใหญ่สามกล่องส่งมายังเบเกอร์คาเฟ่ เป็นพัสดุที่ส่งมาจากที่อยู่ที่ไม่คุ้นเคย ทำให้คุณรู้สึกงุนงง แต่จู่ๆก็มีเสียงดังออกมาจากในกล่อง จากนั้นเราก็จะเข้าสู่ฉากเนื้อเรื่องครับ คำบรรยายบอกว่า ในเช้าวันเสาร์ที่ตัวเอกไม่ต้องทำงาน จู่ๆก็มีพัสดุที่เราไม่ได้สั่งสามกล่องมาส่งที่ร้าน พอลงไปตรวจสอบเรากลับไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนส่งมา ในขณะเดียวกันพนักงานส่งพัสดุก็ต้องรีบไปส่งของที่อื่นต่อ เราก็เลยไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม ทันใดนั้นเองของในกล่องก็เปิดออก ปรากฏเป็นเนโกะสาวน้อยสามคนได้แก่ช็อกโกล่า วานิลา และก็โกโก้ ทั้งสามพอรู้ว่าตัวเองไม่ได้ไปที่ร้านของคาโชผู้เป็นเจ้านายก็ตั้งใจว่าจะกลับเข้ากล่อง แล้วก็จ้างพนักงานขนส่งให้ไปส่งพวกเธอที่ร้านเค้กลาโซเล ยังไงก็ตามการทำแบบนั้นกลับกลายเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมาครับ เพราะวิธีการเข้าออกแคตโตซิตี้จำเป็นจะต้องผ่านการตรวจสอบประวัติ มีการขอเอกสารเพิ่มเติมด้วย จึงจะสามารถขนส่งแบบปกติได้โดยเฉพาะเผ่าแมว ทริชกับมินามิ เอเจนต์แมวประจำร้านของเราก็เลยเสนอว่าให้เด็กน้อยทั้งสามคนอยู่กับเราที่นี่ไปก่อน อาสุระกับเอ็กโคก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ครับ โดยระหว่างนั้นชิโร่จะเป็นคนเตรียมเอกสารต่างๆให้ ตอนที่สองมาเปิดร้านกัน เมื่อตัดสินใจรับเด็กทั้งสามคนมาอยู่ด้วยชั่วคราว กลุ่มตัวเอกก็เลยให้ข้อมูลเกี่ยวกับแคตโตซิตี้นะครับ ทั้งประเด็นเกี่ยวกับอนุภาคพาโทส เผ่าแมว หุ่นเชิด และเหตุผลของการมีอยู่ของคาเฟ่เหล่านี้ ทีนี้อีกหนึ่งปัญหาที่จะต้องแก้ไขนอกจากเอกสารก็คือการหาเงินค่าเดินทาง แม้เอกสารจะครบนะครับ แต่ว่าเงินก็ต้องมีเช่นกัน พวกเขาจึงสรุปกันว่าเด็กน้อยทั้งสามคนเคยทำงานในร้านเค้กมาก่อน ฉะนั้นเราควรจะไปเช่าตึกแล้วก็เปิดร้านเค้กให้พวกเธอ เสมือนการสร้างงานสร้างอาชีพครับ ถ้าน้องมีรายได้ก็จะมีเงินมาใช้จ่ายสำหรับเดินทาง โดยเงินทุนในช่วงต้นเราจะเป็นคนออกเงินให้นะครับ บอกเลยว่าใจดีสุดๆไปเลย บทที่สามถ้างั้นชื่อร้านก็คือหลังจากที่เลือกตึกที่จะเช่าสำหรับเปิดร้านได้แล้วเราจะพบว่าด้านหลังมีสวนผลไม้ขนาดใหญ่อยู่ด้วยครับพวกเขาคุยกันว่าเจ้าของที่อนุญาตให้ผู้เช่าสามารถปลูกต้นไม้ที่นี่ได้พวกเธอก็เลยคิดว่าจะปลูกผลไม้หลากหลายชนิดเอาไว้สำหรับตกแต่งหน้าเค้กทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการตั้งชื่อร้านแต่คิดยังไงก็ไม่ลงตัวไม่โดนสักทีคณะกลุ่มตัวเอกก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่างั้นให้ลองชิมรสชาติและสไตล์ของอาหารที่น้องๆทำกันก่อนเผื่ออาจจะช่วยเป็นแนวคิดในการตั้งชื่อร้านก็เป็นไปได้ น้องเนโกะทั้งสามคนก็จัดแจงเสิร์ฟเครื่องดื่มให้เราได้ชิมนะครับพวกเธอบอกว่านี่เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีรสชาติพิเศษเพราะว่าพวกเธอรับรู้มาว่ากลุ่มตัวเอกเพิ่งผ่านงานหนักมาฉะนั้นเราควรจะดื่มอะไรดีๆเพื่อบำรุงร่างกายในเซตเครื่องดื่มก็จะประกอบด้วยน้ำแตงโมผสมผักรวมนะครับซึ่งเมนูนี้จะเสิร์ฟให้กับอาซึระเอโคได้น้ำเปโกโคล่าผสมกับน้ำผักซึ่งน้องไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ครับมินามิได้น้ำองุ่นผักรวมส่วนเราก็จะได้กินกาแฟสูตรพิเศษนะครับซึ่งก็เดาไม่ยากเลยมันก็คือกาแฟผักรวมนั่นเองพอดื่มเข้าไปตัวเอกก็หมดสติไปทันทีแต่ว่าตอนที่ตื่นกลับมาเราจะรู้สึกสดชื่นในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บทที่สี่ต่อสู้เพื่อเครื่องครัวต้องบอกว่าแม้จะลองน้ำผักกันแบบช่ำๆแต่ก็ยังหาชื่อร้านไม่ได้สักทีครับพวกเขาก็เลยพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้วออกไปหาซื้อชุดเครื่องครัวที่ห้าง เมื่อมาถึงห้างสรรพสินค้าทุกคนดันไปเห็นโปสเตอร์โปรโมทกิจกรรมแข่งเกมอาร์เคดแบบ วี อาร์ ครับโจทย์ก็คือถ้าทำคะแนนได้ตามที่กำหนดผู้เข้าร่วมจะได้ของรางวัลที่ game center กำหนดเอาไว้ซึ่งหนึ่งในของรางวัลเหล่านั้นก็คือชุดเครื่องครัวแบรนด์เนมพอเห็นแบบนั้นทุกคนก็เลยสนใจอยากเล่นเกมนี้ครับผู้จัดการของศูนย์เกมก็เลยพาเราไปดูเครื่องเล่นเกมแบบ วี อาร์ เขาบอกว่านี่คือบ้านผีสิงสยองขวัญเวอร์ชัน วี อาร์ เอช ดี Special Enhanced Edition จากนั้นเราจะเข้าสู่การแข่งขันครับซึ่งก็จะเป็นการจำลองฉากต่อสู้ให้เราเอาชนะผีในเกม ตอนที่ห้าแว่นตาสำหรับเกมสยองขวัญโดยเฉพาะกลุ่มตัวเอกได้แบ่งทีมเข้าไปเล่นเกมนี้กันนะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีใครผ่านด่านไปได้ไกลจนถึงระดับคะแนนที่เจ้าของร้านกำหนดเอาไว้ได้เลยจะมีก็แต่วานิลากับช็อกโกล่าที่เล่นชนะเพราะได้แว่นตาสายตายาวของคุณยายที่พวกเธอเจอก่อนเริ่มเล่นเกมครับตอนที่ออกมาพวกเธอบอกเคล็ดลับให้ฟังว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยพวกเธอแค่ยืมแว่นมาใส่จะได้มองผีในเกมไม่ชัดพอเห็นไม่ชัดก็จะไม่กลัวไม่ตกใจวานิลาก็เลยไกด์ให้ช็อกโกล่าเล่นเกมได้
夢を見る覚悟はでき
เนื่องจากช็อกโกล่าจะมีความสามารถด้านการเคลื่อนไหวที่ดีมากอยู่แล้วการเล่นเกมของทั้งคู่ก็เลยผ่านฉลุยได้คะแนนติดอันดับหนึ่งในสามกันเลยทีเดียวครับ ฉะนั้นในช่วงสุดท้ายของตอนนี้พวกเราก็เลยได้เครื่องครัวมาเป็นของรางวัลตามที่ตั้งใจเอาไว้ ตอนที่หกตะวันและจันทราอันอบอุ่นหลังจากที่ได้เครื่องครัวและอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเขาทั้งหมดก็กลับไปที่ร้านนะครับแล้วก็กินข้าวเย็นด้วยกันซึ่งก็จะมีฉากทบทวนอดีตเช่นประเด็นเรื่องชื่อร้านเค้กของเจ้านายของพวกเธอทั้งสามคนที่แปลว่าพระอาทิตย์พอพูดเรื่องนี้ก็พลอยทำให้คิดถึงช่วงเวลาที่ได้กลับไปยังร้านแห่งนั้นพระเอกก็เลยดำริไอเดียขึ้นมาว่าเราน่าจะตั้งชื่อร้านให้สอดคล้องกับลาโซเล ชื่อดังกล่าวที่ได้ก็คือลาลูนที่หมายถึงพระจันทร์ และบริบทของพระจันทร์ยังสื่อไปถึงแสงที่ส่องปลอบประโลมความหิว และหัวใจของทุกคนเสมือนอาหารที่ทั้งสามทำ นั่นเท่ากับว่า chapter ที่หนึ่งก็จะจบด้วยการได้ชื่อร้านนั่นเองครับ และคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวเนื้อเรื่องที่ collab กันจะมีความน่ารักสดใสในแบบ Nekopara ผสมผสานกับความมีน้ำใจเต็มใจช่วยเหลือของกลุ่มตัวเอกจาก Cat Fantasy เล่นจบตอนแรกก็สามารถบอกได้เลยครับว่าใจฟูสุดๆ แถมตัวเกมจะมีเพลงที่ใส่เข้ามาเฉพาะสำหรับอีเวนต์นี้ด้วย ทีนี้ในตอนต่อไปคุณผู้ชมก็สามารถดูได้จากเมนูเนื้อเรื่องเลยนะครับว่าจะปล่อยมาวันไหน ต้องรออีกกี่วันตามนี้เลย เอาละมาต่อกันที่กิจกรรมอื่นๆกันบ้างนะครับ กิจกรรมอันนี้จะเรียกว่าห่อกลับบ้าน มันจะเป็นมินิเกมที่ให้ผู้เล่นประกอบอาหารโดยเริ่มต้นจากการเลือกวัตถุดิบหลัก ต่อด้วยขั้นที่สองคือการรอแล้วก็รับอาหาร แล้วก็จบด้วยการคลิกเพื่อเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า เกมจะมีคำแนะนำให้เราด้วยนะครับ ดูจากภาพอันนี้ก็คือ อาหารระดับพื้นฐานถ้าเราใส่ส่วนผสมเพิ่มเข้าไป ก็จะกลายเป็นอาหารระดับสูงที่หลากหลาย ระบบก็จะมีการแนะนำให้นะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง และถ้าผสมกันจะออกมาเป็นอาหารลักษณะหน้าตาแบบไหน เช่นอันแรกก็จะเป็นแป้งเครป ผสมกับชุดผลไม้ก็จะออกมาเป็นเครปผลไม้ หรือว่าถ้าผสมกับไอศครีมรูปแมวก็จะเป็นเครปรูปแมว ยิ่งไปกว่านั้นถ้าผสมผลไม้และไอศครีมพร้อมกันก็จะเป็นเครปผลไม้ตกแต่งด้วยรูปแมวเลยครับ หรือเมนูโดนัทถ้าผสมกับครีมสำหรับตกแต่งก็จะได้ลวดลายของโดนัทที่เคลือบรสชาติต่างๆไม่เหมือนกัน โดยเราสามารถทำโดนัทรสช็อกโกแลตผสมวานิลารูปแมวที่เป็นอาหารระดับสูงสุดได้ด้วย ภายในร้านยังมีเครื่องผลิตกาแฟอัตโนมัติ เครื่องทำโยเกิร์ต ส่วนจานชามและกระทะที่ใช้แล้วก็จะต้องเอาไปทำความสะอาด เอาล่ะทีนี้มาดูวิธีการเล่นของจริงกันครับ วิธีเล่นก็คือผู้เล่นจะต้องทำอาหารขายลูกค้าให้ได้เยอะที่สุดในกรอบเวลาที่เกมกำหนดเอาไว้ ลูกค้าบางคนอยากกินแค่เครปธรรมดา เราก็แค่กดลงแป้งในกระทะ รอจนเสร็จแล้วก็เสิร์ฟได้เลย หรือว่าบางคนอยากได้เครปที่มีความซับซ้อน มันก็จะมีเพิ่มขั้นตอนลงไป ซึ่งผู้เล่นก็จะต้องเล่นไวทำไว ถ้าทำสำเร็จก็จะผ่านด่านไปยัง step ที่ท้าทายกว่าเดิม ผู้เล่นยังสามารถอัปเกรดเครื่องครัวได้ด้วยนะครับ อย่างผมอัปเกรดกระทะก็จะทำให้ในร้านมีกระทะพร้อมใช้สองอัน อัตราการผลิตอาหารก็จะเร็วขึ้นนั่นเอง มินิเกมห่อกลับบ้านสำหรับผมก็มองว่าสนุกใช้ได้เลย มาพูดถึงตัวละครใหม่ทั้งสามคนกันบ้างนะครับ ผมเริ่มจากโกโก้ โกโก้จะเป็นตัวละครที่เกมแจกให้ฟรีนะครับ กดรับจากเมนูแลกเปลี่ยนขนมหวานได้เลยครับ ซึ่งเมนูนี้จะใช้ไอเทมเค้กสตรอเบอรี่ในการแลก โดยเค้กสตรอเบอรี่ก็จะได้จากการเล่นเนื้อเรื่องนั่นเอง เกี่ยวกับโกโก้ก็จะมีสมญานามว่าภูตเหมียวไร้เดียงสา เธอจัดอยู่ในกลุ่มพาโทสสีน้ำเงินครับ ลักษณะนิสัยใจดีและก็นิ่งขรึม ความเชื่อของเธอระบุว่าเธอขอให้ตัวเองได้อยู่กับทุกคนตลอดไปไม่ต้องพรากจากกัน ประวัติเพิ่มเติมบอกว่าโกโก้เป็นแมวสาวที่มีนิสัยสงบนิ่ง เธอรักช็อกโกล่าและก็วานิลามาก เธอถูกช็อกโกล่าพบระหว่างออกไปซื้อของ แล้วก็รับมาอาศัยอยู่ในร้านลาโซเลด้วยกัน แม้ปกติจะดูเงียบๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเธอมีสายตาที่เฉียบคม เป็นคนช่างสังเกต และมีความสามารถในการเคลื่อนไหวสูง เธอรู้จักกตัญญู จดจำความดีที่ทุกคนมีต่อเธอ และในยามคับขันเธอก็จะออกมาปกป้องเพื่อนและก็ปกป้องทุกคน
悪いやつ。にゃ。みんなを
守る。店長、悪いやつ、カカオやっつけた。
ส่วนช็อกโกล่ากับวานิลาก็จะเป็นตัวละครอีก สอง คนที่เราสามารถสุ่มกาชาได้ในช่วงอีเวนต์นี้นะครับ ช็อกโกล่าจะเป็นสายโจมตีแบบเดียวกับโกโก้ ส่วนวานิลาจะเป็นสาย buff นะครับ คุณผู้ชมชอบน้องเนโกะคนไหนเป็นพิเศษก็สามารถเลือกตู้ในการสุ่มได้เลย ทางทีม Bonfire Gathering เขาจะมีแยกตู้เอาไว้ให้ด้วย ตู้ช็อกโกล่าจะมีชื่อว่าท่วงทำนองอันหอมหวาน สกิลหลักจะเป็นการโจมตีแบบ single target นะครับ และการโจมตีในชนิดของ damage บดขยี้ ส่วนตู้สำหรับเปิดหาวานิลาจะมีชื่อว่าหวานละมุนกรุ่นหัวใจ สกิล buff ของเธอจะเป็นการสร้างสถานะคู่หูคนสนิทให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคน ซึ่งเพื่อนในทีมคนนั้นจะได้รับ buff พิเศษ เช่น damage critical แรงขึ้น เพิ่ม defense เพิ่ม เอช พี อะไรทำนองนี้ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสกิลทั้งหมดของตัวละครแต่ละคน คุณผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้ในเมนูตัวละครนะครับ กิจกรรมอื่นๆ นอกจากนี้ก็จะมีบันทึกกิจการที่จะเป็นภารกิจแบบจำกัดเวลา ให้ผู้เล่นทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับของรางวัลครับ และสวนผลไม้ กิจกรรมท้าทายบอสที่ให้ผู้เล่นสามารถท้าทายขีดจำกัดความสามารถของทีมผู้เล่นได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็จะได้รับของรางวัลมากมายด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้จะปลดล็อกหลังจากที่เราเล่นถึงบทที่ สี่ ตอนที่ สี่ ครับ ก็เอาไว้รอเนื้อเรื่องปลดล็อกถึงตอนนั้นเราค่อยมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะเพิ่มเติมนอกจากเมนูภายในอีเวนต์ก็จะมีภารกิจปั้นเหมียว Nekopara ซึ่งก็จะเป็นความท้าทายที่ให้ผู้เล่นพัฒนาตัวละครทั้ง สาม คนให้แกร่งขึ้น ถ้าทำสำเร็จเกมก็จะมีของรางวัลให้ เอาล่ะสำหรับอีเวนต์หวานนี้มีเหมียวจะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ใครที่เป็นแฟน Cat Fantasy หรือว่าอยากติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเนโกะทั้ง สาม คนจาก Nekopara ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดอีเวนต์นี้เป็นอันขาดเพราะเล่นแล้วอบอุ่นหัวใจใจฟูจากความสดใสน่ารักของตัวละครทั้ง สาม คนแน่นอน Cat Fantasy เล่นฟรีได้เลยนะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ Android iOS และก็ พี ซี ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะแปะเอาไว้ให้ใน description นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
いただきまーす。店長様、食事の時間はまだですか？食べ物を粗末にする悪いやつは、このショコラが懲らしめてやる。ちょっとした罰よ。店長、もしかして猫と遊びたい？ようこそ、こちらの店長専用席へどうぞ。みんな、気をつけて。みんな、仕事の時間。店長、カカオの帽子、好き？どうぞよろしくお願いします。カカオ、店長を守る。悪いやつ、吹っ飛ばす。